ที่ติดตะกร้า Lazada ใน Youtube นะครับ ตอนนี้เนี่ยอัปเดตล่าสุดเลยก็คือ Youtube เนี่ยเขาสามารถแปะตะกร้านะครับไว้ในวิดีโอ short หรือว่าวิดีโอยาวใน Youtube ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลองดูตัวอย่างนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งหน้าตามันก็เหมือนกับของ Shopee แหละครับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่ผมเพิ่งทำไปนะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะมีตะกร้าโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ มันจะมีคำว่า Lazada Thailand นะครับ อันนี้ล่าสุดเลยนะครับ แต่ผมติดทั้ง สอง ตะกร้าเลยนะครับ ก็คือทั้งของ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่จะทำแคมเปญร่วมกับ Lazada นะครับเขาก็จะมีแคมเปญนะครับสำหรับการติดตะกร้าแล้วก็ลุ้นรับนะครับโบนัสพิเศษเนี่ย ซึ่งเราจะต้องติดของ Lazada เท่านั้นนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เข้าร่วมแคมเปญนะครับ ก็เลยติด สอง อันเลยนะครับ ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada เลย ส่วนใครบ้างที่จะสามารถติดตะกร้าได้บ้างนะครับ เงื่อนไขเดียวกับ Shopee เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไปถามน้องตั้งมานะครับ เจ้าของช่องลองสักตั้นนะครับ ก็เงื่อนไขในการติดตะกร้าเนี่ยนะครับ เราจะต้องเปิดสร้างรายได้กับทาง YouTube ก่อนนะครับ เงื่อนไขก็คือจะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็การรับชมวิดีโอเนี่ย สี่พัน ชั่วโมงใน สิบสอง เดือนที่ผ่านมานะครับ หรือนะครับมีผู้ติดตามพันคนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะต้องมียอดในการดู short เนี่ยนะครับ สิบ ล้านครั้งนะครับใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมา อันนี้ก็คือเงื่อนไขที่เขาระบุมานะครับ เพราะว่าตัวรายได้เนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้ไปโผล่ที่ตัวของ Shopee หรือว่า Lazada นะครับ แต่ว่ามันจะมาโผล่ในระบบของ Youtube นะครับเนี่ยครับ ก็คือถ้าเราเข้าไปที่ตัว Youtube ของเรานะครับ คนที่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแถบตรงนี้ครับคำว่า Shopping เนี่ยนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปดูนะครับนี่ครับรายได้มันจะมาโผล่ตรงนี้ฮะมันจะไม่ไปโผล่ที่ตัวของ Shopee หรือว่า Lazada ตรงแดชบอร์ดอันนี้แยกกัน ต่อไปเป็นวิธีการติดตะกร้านะครับ จะต้องทำไงได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำผ่านมือถือให้ดูเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ตัว YouTube Studio ของเรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปตรงคอนเทนต์นะครับ แล้วก็กดเพิ่มวิดีโอนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่า tag product นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราไปค้นหาสินค้านะครับที่เราจะต้องการแท็กใน Lazada นะครับอ่าผมก็เลือกสินค้านี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นการก๊อปโค้ดหรือว่าก๊อปลิงก์นะครับ แต่ว่าจะเป็นการคัดลอกชื่อสินค้านะครับ เพื่อที่จะเอาไปค้นหานะครับใน Youtube อีกทีหนึ่ง ตรงคำว่า search product นะครับ ผมก็กด paste ชื่อสินค้าที่ผมได้ copy มาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็หายากนิดนึงนะครับ ผมเจอละสินค้าเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะครับ มันจะมีทั้งของ Lazada และก็ของ Shopee นะครับ แต่ว่าเราจะเลือกที่มันเขียนว่า Lazada Thailand เท่านั้นนะครับ แต่ก่อนที่เราจะกดบวกเพื่อที่จะเพิ่มตะกร้าเข้าไปในวิดีโอของเราเนี่ยนะครับ ให้เรากดเข้าไปดูก่อนนะครับว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับมันใช่สินค้าตัวเดียวกับที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ โดยเรากดไปที่คำว่า Visit Store นะครับ เพราะว่าตัวของ Lazada เนี่ยนะครับมันจะมีโบนัสคอมมิชชั่นนะครับ เราก็กดเข้าไปดูว่าใช่สินค้านี้ไหมนะครับ ถ้าใช่นะครับ เราก็ทำการกดเพิ่มได้เลยนะครับ กดเพิ่มด้วยการกดคำว่า tag นะครับ tag นะครับ กดแท็กไปปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นติ๊กถูกสีดำมาละนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด done นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็กด upload short เท่านี้นะครับวิดีโอสั้นหรือว่าวิดีโอยาวของ YouTube เราเนี่ยนะครับ ก็จะมีตะกร้านะครับของ Lazada โผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะขั้นตอนก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ